เสร็จนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะ อะไรประมาณนี้จ้านี่ ก็คุเลคุเลค่ะ คุเลนานมากค่ะ แล้วก็ซิมนะคะ ใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้า นี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวนี่ ดูหน้าตาน่าอร่อยไหม
มาจ้า พร้อมเท แซ่บๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตำเส้นมาม่าของเรานะคะพี่เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
มาอีกแล้วค่ะพี่ๆกับคลิปตำจ้าก่อนอื่นก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะแล้วก็มีกระเทียมจ้าวันนี้ก็อาจจะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ4 เม็ดค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวเทศจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นบะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้เทศจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นบะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้ ใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวจากพ่อน้องพีนมานะคะใส่เครื่องครบแล้วก็โขลกเข้ากันเลยจ้านี่ วันนี้เราจะตำเป็นเส้นบะหมี่นะคะเราจะทำกินอีกค่ะแล้วก็คุเลให้พริกเข้ากันแล้วก็ เอาปลาร้ามาใส่นะคะหลังจากที่เราคุเลคุเลแล้วก็ ลืมไปว่ายังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะนี่ ดูหน้าตาน่าอร่อยไหม
มาจ้า พร้อมเท แซ่บๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตำเส้นมาม่าของ
ใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวจากพ่อน้องพีนมานะคะใส่เครื่องครบแล้วก็โขลกเข้ากันเลยจ้านี่ วันนี้เราจะตำเป็นเส้นบะหมี่นะคะเราจะทำกินเองกินได้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะนี่แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ คุเลหน่อยนะคะคุเลหน่อยค่ะแล้วก็คุเลให้พริกเข้ากันแล้วก็ เอาปลาร้ามาใส่นะคะหลังจากที่เราคุเลคุเลแล้วก็ ลืมไปว่ายังไม่ได้ใส่ปลาร้านะจากพ่อน้องพีนมานะคะใส่เครื่องครบแล้วก็โขลกเข้ากันเลยจ้านี่ วันนี้เราจะตำเป็นเส้นบะหมี่นะคะเราจะทำกินอีกกับพ่อน้องพีนมานะคะใส่เครื่องครบแล้วก็โขลกเข้ากันเลยจ้านี่ วันนี้เราจะตำเป็นเส้นบะหมี่นะคะเราจะทำกินเอจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นบะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้เอจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นบะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้ตาลไอ้ผงชูรสค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ เหมือนเขาตำนั่นแหละจำสูตรเข้ามาค่ะนี่จำสูตร
เรานะคะพี่เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
เราเพิ่งไปซื้อหมูยอมาจ้าอร่อยอร่อยเขาทำขายนะคะเขาทำสดๆร้อนๆเลยจ้าเขาส่งให้ก็คือแบบอร่อยมากเลยค่ะหมูยอเจ้านี้ อร่อยเด็ดจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นมะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้ มาอีกแล้วค่ะพี่ๆกับคลิปตำจ้าก่อนอื่นก็ใส่พริกลงไปเลยนะคะแล้วก็มีกระเทียมจ้าวันนี้ก็อาจจะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ4 เม็ดค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำ
เรานะคะพี่เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
เทศจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นมะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้เทศจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นมะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้ค่ะแล้วก็คุเลให้พริกเข้ากันแล้วก็ เอาปลาร้ามาใส่นะคะหลังจากที่เราคุเลคุเลแล้วก็ลืมไปว่ายังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะพอชิมคิดว่าอร่อยแล้วก็น่าจะพอนะคะพี่ๆขานี้แล้วก็ทำการ ขูดออกจากสากให้เกลี้ยงเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่ๆทุกคนพร้อมตักจ้าเองจ้าเขาไม่อยู่นะคะเขาไม่อยู่ทำให้กินนะคะเราก็ต้องทำเองจ้า เราเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวนะคะเราจะใส่มะนาวไม่เยอะค่ะ2 ชิ้นพอแล้วก็มะเขือเทศกับพ่อน้องพีชมานะคะใส่เครื่องครบแล้วก็โขลกๆเข้ากันเลยจ้านี่ วันนี้เราจะตำเป็นเส้นมะหมี่นะคะเราจะทำกินเองจ้าเขาไม่อยู่นะคะเขาไม่อยู่ทำให้กินนะคะเราก็ต้องทำเองจ้า เราเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวนะคะเราจะใส่มะนาวไม่เยอะค่ะ2 ชิ้นพอแล้วก็มะเขือเทศจ้าเขาไม่อยู่นะคะเขาไม่อยู่ทำให้กินนะคะเราก็ต้องทำเองจ้า เราเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวนะคะเราจะใส่มะนาวไม่เยอะค่ะ2 ชิ้นพอแล้วก็มะเขือเทศนี่ ดูหน้าตาน่าอร่อยไหม
มาจ้าพร้อมเท
เราเพิ่งไปซื้อหมูยอมาจ้าอร่อยอร่อยเขาทำขายนะคะเขาทำสดๆร้อนๆเลยจ้าเขาส่งให้ก็คือแบบอร่อยมากเลยค่ะหมูยอเจ้านี้ อร่อยแบบใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวเสร็จนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะอะไรประมาณนี้จ้านี่ ก็คุเลคุเลค่ะคุเลนานมากค่ะแล้วก็ซิมนะคะกับพ่อน้องพีชมานะคะใส่เครื่องครบแล้วก็โขลกๆเข้ากันเลยจ้านี่ วันนี้เราจะตำเป็นเส้นมะหมี่นะคะเราจะทำกินเองจ้าเขาไม่อยู่นะคะเขาไม่อยู่ทำให้กินนะคะเราก็ต้องทำเองจ้า เราเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวนะคะเราจะใส่มะนาวไม่เยอะค่ะ2 ชิ้นพอแล้วก็มะเขือเทศเสร็จนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะอะไรประมาณนี้จ้านี่ ก็คุเลคุเลค่ะคุเลนานมากค่ะแล้วก็ซิมนะคะเสร็จนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะอะไรประมาณนี้จ้านี่ ก็คุเลคุเลค่ะคุเลนานมากค่ะแล้วก็ซิมนะคะเสร็จนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะอะไรประมาณนี้จ้านี่ ก็คุเลคุเลค่ะคุเลนานมากค่ะแล้วก็ซิมนะคะ
แซ่บๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตำเส้นมาม่าของ
เสร็จนะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะอะไรประมาณนี้จ้านี่ ก็คุเลคุเลค่ะคุเลนานมากค่ะแล้วก็ซิมนะคะเทศจ้านี่ แล้วก็เส้นค่ะเส้นบะหมี่แล้วก็หมูยอด้วยนะคะวันนี้ ใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวกินได้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะนี่แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ คุเลหน่อยนะคะคุเลหน่อย
เรานะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะเรานะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
ใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวกินได้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะนี่แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ คุเลหน่อยนะคะคุเลหน่อยค่ะแล้วก็คุเลให้พริกเข้ากันแล้วก็ เอาปลาร้ามาใส่นะคะหลังจากที่เราคุเลคุเลแล้วก็ ลืมไปว่ายังไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะตาลผงชูรสค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ เหมือนเขาตำนั่นแหละจำสูตรเข้ามาค่ะนี่จำสูตรใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียว
เรานะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ
เองจ้าเขาไม่อยู่นะคะเขาไม่อยู่ทำให้กินนะคะเราก็ต้องทำเองจ้า เราเป็นคนไม่ชอบเปรี้ยวนะคะเราจะใส่มะนาวไม่เยอะค่ะ2 ชิ้นพอแล้วก็มะเขือเทศกินได้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะนี่แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ คุเลหน่อยนะคะคุเลหน่อย
แซ่บๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตำเส้นมาม่าของ
ใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียว
เรานะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ แซ่บๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตำเส้นมาม่าของ
พอชิมคิดว่าอร่อยแล้วก็น่าจะพอนะคะพี่ๆขานี้แล้วก็ทำการ ขูดออกจากสากให้เกลี้ยงเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่ๆทุกคนพร้อมตักจ้าใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวใส่ปลาร้าเสร็จก็คุเลคุเลเลยจ้านี่ก็คือเราปรุงรอบเดียวพอชิมคิดว่าอร่อยแล้วก็น่าจะพอนะคะพี่ๆขานี้แล้วก็ทำการ ขูดออกจากสากให้เกลี้ยงเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยจ้าพี่ๆทุกคนพร้อมตักจ้าจากพ่อน้องพีทมานะคะ ใส่เครื่องครบแล้วก็โขลกๆเข้ากันเลยจ้านี่ วันนี้เราจะตำเป็นเส้นบะหมี่นะคะเราจะทำกินเองเราก็เลย ทำการใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะสัก2 ช้อน 3 ช้อนก็พอค่ะนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็มค่ะเพราะว่าปลาร้านัวมากค่ะแบบกินได้ทุกวันอะไรประมาณนี้นะคะนี่แล้วก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็ คุเลหน่อยนะคะคุเลหน่อยตาลไอ้ผงชูรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ เหมือนเขาตำนั่นแหละจำสูตรเข้ามาค่ะนี่จำสูตรค่ะเราก็เลย ทำการใส่ปลาร้าลงไปเลยค่ะสัก2 ช้อน3 ช้อนก็พอค่ะนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะเพราะว่าปลาร้านัวมากค่ะ เสร็จนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มค่ะ คิดว่าน่าจะอร่อยนะ อะไรประมาณนี้จ้านี่ ก็คุเลคุเลค่ะคุเลนานมากค่ะ แล้วก็ซิมนะคะ เราเพิ่งไปซื้อหมูยอมาจ้าอร่อยอร่อยเขาทำขายนะคะเขาทำสดๆร้อนๆเลยจ้าเขาส่งให้ก็คือแบบอร่อยมากเลยค่ะหมูยอเจ้านี้ อร่อย มาอีกแล้วค่ะพี่ๆกับคลิปตำจ้ากด